สุดยอดครับใส่นี่สุดยอด ลูกฮวกลูกอ๊อดปลาเข็งก็กินด้วยกันครับ
สุดยอดครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทีมงานม่วนซื่นคือเก่า เฮาคนอีสานครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาตกปลาครับ ตกปลาคันเบ็ดดิวครับ ทุ่งนาครับผม เหยื่อวันนี้ก็เป็นเหยื่อลูกอ๊อดนะครับเด้อ นี่ครับเหยื่อลูกอ๊อดครับ ซื้อมาแต่ตลาดครับ ลงทุนบ่หลายครับผม แต่ว่าจากที่เคยใส่กับ ปลากินดีครับ แต่จะเป็นปลาคอครับกับปลาเข็งครับผม ปลาช่อนกับปลาหมอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่าที่ได้จักโตครับมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ มืดครับคือฝนจะตกเนี่ยครับผม แต่ว่ายิ่งมืดยิ่งดีครับผม ปลาจะกินหลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ
ลมเอ้ยลม เอ้ยลมเจ้าผู้ลมพันไม้พันใบพันงามาพันซ่าขาน้อยหายจ่อยอยู่เคียง ฟังเสียงเขาเถียงกันวุ่นซอยไว้ยุนพูนพูนเคียงจันพาน ว่าจะจำแต่คำหวานหวาน ว่าจะจำแต่คำหวานหวาน
นี่ โดนแล้วครับตัวนี้โดนแล้วครับผม วางขากัน นี่ครับ นี่ครับสดๆครับ ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้น้อยครับ นี่ครับ โอเคครับ ลองเซยตัวนี้ โอ้โห อีกแล้วครับพี่น้อง ใส่โบใหญ่ครับ3 นิ้วประมาณ2-3 นิ้วครับ ไก่ซาเพิ่นพอดี
โอ้ยซาตม
โอ้ เอาขั้นตีงครับขั้นตีงครับ ขั้นตีงนะครับผม นี่โอ้ย นี่ละนี่ละอยากได้อารมณ์นี่ละ หูใสครับ ใจเอ ใจเอ นี่ครับ สดๆครับ สุดยอดครับใส่นี่สุดยอด เดี๋ยวนับแต้มครับผม นี่ครับ ดึงจนขั้นเบ็ดนี่ งอไปเลยครับผม ปลาเข็งตู่แล้วครับแถวบ้านเอิญ เอาตอนนี้ก็เอานับแต้มมือเก่าครับ อีกแล้วครับผมใส่สวยๆครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ สุดยอดครับนับแต้มครับ เรื่องครับพี่น้อง ตัวเล็กใจใหญ่ครับ ตัวเล็กใจใหญ่ ประมาณเท่านิ้วก้อยได้ครับตัวนี้ ซ้ำนี่ก็ยังกินเนาะครับเนาะ ซ้ำกันกับลูกอ๊อดเลยครับนี่ สุดยอด ใจเองได้ใจเองได้
เขาของผู้เอาสองเอาสามผัดแหงล่ำไปเรื่อยขาดจนเมื่อยน้ำไหลเหนื่อยยำยางสุกกะวังแม่บางยามัวตั้งแต่กำผู้ได้จำผัดแหงน้ำจำเจียงสุกกะเลี้ยงตับคิวผู้หิวพ่อลมลมเอ้ยลม เอ้ยลมเจ้าผู้ลมพันไม้พันใบพันงามาพันซาขาน้อยหายจ่อยอยู่เคียง ฟังเสียงเขาเถียงกันวุ่นซอยไว้จุนพูนพูนเคียงจันพาน ว่าจะจำจากคำหวานหวาน ว่าจะจำจากคำหวานหวานลมเจ้ากำมาผ่านพัดไปใส่นอว่าหายมาสั่งนอหาจากกำขาฟัดแฟนผู้เงียนพองวิน
ไม้เก่าครับ เกือบรุดครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ปลาเข็งกับกินครับผมลูกฮวกลูกอ๊อดปลาเข็งกับกินด้วยกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ซ้ำกันกับเหยื่อเลยครับผม นับแต้มเพื่อเก่าครับ นี่ครับปลาเข็งตุยแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ ขนาด ถือว่าโอเคนะครับนี่ นี่ครับผมปลาที่ได้มื้อนี้ก็ มีแต่ตัวน้อยๆครับผม ปลาคอปลาเข็งน้อยครับ ก็ พอดีอยู่ครับผม พอดีแกงครับ ครับผมตัวนี้ก็3 โมงแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้เวลากลับแล้วครับผมว่าเบิ่งปลามื้อนี้ครับ ปลามื้อนี้ นี่ครับ มีปลา คอครับกับปลาเข็งครับผม ปลาช่อนกับปลาหมอแหละครับ กะไส้ครับพอดีแกงครับผมพอดี กินครับเดี๋ยว จะเอาเมื่อให้ ทั้งบ้านเพิ่นเฮ็ดสู่กินกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคครับ
เห็นแต่เขียงบ่มีซาอุ้ยหาไผ มันมา ตอม อุ้ยหาไผ มันมา ตอม